ผ้าคีริ้ว
โอ้โหเขาทำสะอาดกว่าผ้าปูที่นอนบ้านเราอีกเนี่ย
ทำไมสกปรกหรือบ้านอ่ะ <laughs>
ไม่ต้องปรุงอ่ะเนี่ย
จริงเหรอ
อันนี้กินมาครึ่งทางแล้วเนี่ย
เออดูดิ
อืม
อันนี้คืออะไร
อันนี้ยืนยันว่าเราไม่ได้มารีวิวด้วยนะคือมันอร่อยจริงๆดูแล้วดูนี่เอ็นพลาสติกฮะ
เออมันอร่อยจริงๆเอ็นแก้ว <laughs> เออ
เอ็นแก้วฮะ ไม่ต้องปรุงเลยฮะ
หือ
ละลายในปาก
จริงเหรอ
ถ้าละลายนอกปากนี่น่าจะร่วงพื้น
<laughs>
อืมอร่อยดู
อืมอันนี้คืออะไรเกาเหลาเหรอเกาเหลาเนื้อ
อร่อยเนื้อแล้วดู
เนื้อรวมเนื้อรวม
เนื้อตุ๋นฮะ
อืม
ดูแผ่นใหญ่อย่างเมทัลชีส
เวอร์ <laughs> ใหญ่ขนาดนั้นเชียวอืม
ไส้หมูที่ไม่ได้อยู่ในซาลาเปา
ที่อยู่ในชาม
นี่แล้วใส่น้ำจิ้ม
อืม น้ำจิ้มอะไร
ใส่ฟูเข้าไป
อืม
อืมเกินคาดมากพาเมียมาโรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาล
พาเมียมาตรวจภายใน
ตรวจภายใน
อ่าพามาเช็คช่องคลอดเราจะทำลูกกันเลย
อืม อ่า
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอเจอของเจอของอร่อยโอ้โหเป็นไงสะดุด
อืม
สะดุดพุดปัดพุดปัดเลย
พูดถึงภายในไม่ได้เลย
อื้อหือ
เป็นไง
มาดูเมนูสาวสะดุ้งอะ
อืมอันนี้คืออะไรนะ
เมนูสาวสะดุ้ง
<laughs> ไม่คืออะไรวะ
ลวกจิ้ม
<laughs> ลูกจิ้ม
ดู
อืม
เนี่ยชิ้นใหญ่อย่างกระกรวยจราจร
โอ้ <laughs>
ดูเอ็นแก้วดิเด้งๆนะฮะนุ่มๆ
อืม
เด้งๆเบาๆ
เบาๆด้วยนะ
เหมือนโจ๊กรถโรลส์รอย
เวอร์โชคลดลดเลย
อร่อยเลย
ไม่ได้ตั้งใจมาไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจแวะมา
ร้านอยู่หน้าโรงพยาบาลนั้น
อืม
อันนี้ไม่ได้รีวิวนะอันนี้มาแนะนำนะมันอร่อยจริง
มาแนะนำอ๋อ
ชื่อร้านอะไรวะเนี่ยชื่อร้านยังไม่รู้เลย
เออ
อืม
เนื้อต้มบ้านสิงห์
เนื้อต้มบ้านสิงห์
อืม
ก่อนก่อนถึงโรงพยาบาลนั้นอ่ะ
อืม
ก้านหน้าโรงพยาบาลนั้นอ่ะก่อนถึงโรงพยาบาลนั้นสี่ร้อยเมตร
อืม สี่ร้อยเมตร
เฮ้ยอร่อยจริงดูเนื้อหมูตุ๋น
ดูดิ
โอ้ย
อันนี้กะเพราหมูตุ๋น
หืมกินข้าวให้อร่อยกินคำใหญ่
อือหือ
ๆอืม
เป็นไง
เลือกกำลังอร่อยไหม
ทำไม
กลิ่นพริกตีจมูกเลย
<laughs>
เพิ่มเผ็ดอีกหน่อยนะ
อืม
ไม่ชอบเผ็ดไง
อืม
อันนี้ไข่ดาวแต่ไม่มีไข่แดงนะ
เพราะอะไร
เจาะไปแล้ว
<laughs>
ขอให้บอกไม่เจาะไข่แดง
ชอบ
นี่ไม่ใช่เครื่องดื่มอย่างที่พวกคุณคิดนะ
มันคืออะไรอ๋อ
เก๊กฮวย อันนี้ยี่สิบบาท แก้วใหญ่มาก คิดว่าแทงน้ำ
<laughs> ฝืดฝืดคอไหมเวลากิน
ปกติมันจะมีฟองข้างบน
เออ
อืม จะไม่ได้เรียกว่าเก๊กฮวยหรือน้ำผลไม้ มันยาว
อืม อ๋อ
จะเรียกสั้นๆ
ว่า
ช้าง
<laughs>
ก่อนถึงประตูทางเข้าโรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี สี่ร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ จัดไป